สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้นะคะ ตุ๊กพาทุกท่านมาอัปเดตบรรยากาศของที่ดินคลอง 22 องครักษ์นครนายกโซนชิดติดถนนลาดยางนะคะล่าสุด P19 แปลงนี้นี่โซเอาไปแล้วนะคะขายไปแล้วค่ะตอนนี้ว่าง P18 นะคะแล้วก็ P10 ค่ะ แปลงละ1ไร่นะคะหรือ400 ตารางวานี่แปลงนี้ P18 นะคะอยู่ชิดติดถนนลาดยางแบบนี้เลย เนื้อที่1ไร่ตารางวาละ 3,000 บาทค่ะ ตอนนี้นะคะโซนชิดติดถนนลาดยางเนี่ยว่าง เพียง2แปลงนะคะนี่ก็เป็นตัวอย่างการเข้าใช้ประโยชน์ที่ดินนะคะอย่างแปลงนี้คุณลูกค้าก็ ขุดนะคะ ทำเป็นโคกหนองนานะคะ นี่วันนี้เราพามาอัปเดตที่ดินของ 22 องครักษ์นครนายกนะคะ นี่ ตอนนี้นะคะ นี่แล้วก็ว่าง P10 นะคะ1ไร่ค่ะ ส่วนด้านในนะคะก็จะมี A3 A16 นะคะ มีหลายแปลงเลยที่ว่างนะคะโซนด้านในนะคะเดี๋ยวรายละเอียดเบื้องต้นนะคะตุ๊กจะระบุไว้ให้ใต้คลิปนะคะแต่สำหรับโซนชิดติดถนนลาดยางเนี่ยว่างเพียง2แปลงเท่านั้นค่ะ ท่านใดสนใจนะคะติดต่อคุณตุ๊กได้ที่เบอร์ 0992216289 ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ตุ๊กด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆค่ะสวัสดีค่ะ